โอ้ น้ำมันรถก็น้อย น้ำมันรถก็แพง ปานนั้นสิว่าสิมีอยู่มีกินมีใช้ไปนำกัน โอ้
อู้ หน้าฝนก็จะแม่นยากเนาะ ถ่านก็มีแต่เชื้อรา จักก้อนใดดีบ่ดี โอ้ยเนาะ นี่ดีบ่ล่ะ โอ้ โถ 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 ขอถ่านดีก่อนนี่ ใส่ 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 โอ้
เอ้า บักนั้นเฮ็ดหยังวะ ชี้เบิ่งจักหน่อยกันนะ มึงเฮ็ดหยัง
อ้าย อ้าย เอาถ่านบ่อ้าย
บ่ บ่ บ่
เอาถ่านบ่ครับ มีถ่านขายนะครับ
บ่ บ่เอา
มาเอาถ่านมาหยัง
อยู่บ้านใช้แก๊ส
อ้าย อ้าย คันบ่เอาถ่านก็มากินข้าวนำกันก็เป็นหยัง
บ่ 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 บ่อยาก
โอ้ย กินข้าวนำกันก่อนอ้าย แซ่บอีหยังเนี่ย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
โอ้ยเนาะ อ้าย คันบ่กินข้าวมากินเหล้านำกันเป็นหยัง กินเหล้าวะ
โอ้ แต่นี่ก็เมาค้างอยู่
ขี้ร้ายเนาะ ถ่านกระสอบเดียวก็บ่กล้าซื้อ ห่าเอ้ย ซื้อเหล้าเลี้ยงผู้สาวเพิ่นเป็นลัง ซั่วคัก โอ้ย อุดหนุนหมู่พวก แม่ง
จะมาคุ้มขายถ่านให้กู ก็ยังว่าบ้านกูใช้แก๊ส